มันเมื่อยว่ะ
เอา
เดินทั้งวันเมื่อยมาก
เอานวดไหม
ดีสิโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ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 อ่ะพิงพิงโอเค นวดนะ
เออบีบบีบให้มัน คลายเส้นหน่อยนึง
บิวไม่นวดให้ป๊าหรอก
อะไร
เอางี้เดี๋ยวบิวเรียกคนมานวดให้ที่บ้าน นี่ wongnai แล้วเราก็จะนวดที่บ้าน โอ้ยตอนนี้เขามีโปรด้วยป๊า
โอ้ยังไง
โปรของป๊าคือนวดครั้งแรก จ่ายแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
เออนวด
ส่วนของฮะ
นวดนานแค่ไหน ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ย
หกสิบนาที
โอ้ชั่วโมงครึ่ง
หกสิบนาที
อ๋อ ชั่วโมงหนึ่ง
ปกติมันห้าเก้าเก้านะมีนวดแผนไทยมีนวดกับเพื่อนมีคอบ่าไหล่หรือว่า
คอบาไหลนี่หมายความว่าอะไร
คอบ่าไหล่
นวดขากันแล้วกัน
นวดเท้า แล้วก็จะมีนวด wongnai Dream Package แล้วก็จะมี Tension Release Massage
เมื่อยมันมันเมื่อยหมดทั้งตัวแต่เอานวดขาก่อนมันจี
ถ้างั้นเดี๋ยวบิวให้เขามานวดทั้งตัวแล้วเน้นขาให้ป๊า
เออ
โอเค ทำไมหรอ
อะไรเนี่ย มีควันมีไฟโอ้ อะไร
เครื่องพ่นความหอม
อ๋อ
ก็จะให้ห้องอ่ะมีกลิ่นหอมแล้วก็มีความชื้นของห้อง
อืม
หอมไหม
หอมมีความชื่นใช่
เดี๋ยวตอนเรานวดเราก็จะได้ดมกลิ่นหอมๆแล้วก็เพลงเพราะๆไงป๊า
อืม อืมอืมอืม
อ้าว มาแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ มาแล้วรถติดไหมคะ
ไม่ติดเลยค่ะวันนี้
ไม่ติดเนาะไป ป้า อ้าว ป้า
เออ
ป้าทำไรอ่ะ
อยากกิน
หมอนวดมาแล้วนะ
มันหิวเออ
เอ้ยเดี๋ยวเราค่อยมากินไปไปไปนวดก่อนไป
ไปไปไปก็ไป
อธิบายนิดนึงค่ะว่าอุปกรณ์ที่ wongnai Massage at Home เตรียมมาค่ะมันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างอ๋อคะ
หนึ่งแอลกอฮอล์ผ้าเปียก
แอลกอฮอล์ผ้าเปียกลำโพง
ผ้านี่เราจะพกมาคนละสองสามผืน
อ๋อคือลูกค้าแต่ละคนเราจะเปลี่ยนตลอดใช่ไหมคะ
ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดค่ะค่ะเปลี่ยนตลอดเปลี่ยน
โอเค อุ้ยมีเสื้อวงในด้วยนี่อวดนิดนึง
อันนี้เสื้อวงในค่ะเสื้อวงในค่ะ
ดื่มน้ำก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะ ค่ะ หนึ่ง หกหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
อืมนี่นี่จะไหว้ทำอะไรนะ
ค่ะ
อ๋อหนูไหว้ครูค่ะ
เอาไหว้ครูเขาเราเป็นเกษตรกรสวนยางนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ครู
ไหว้ครูของหนูเองค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคค่ะนอนได้เลยค่ะ
พี่เขาไล่ลมดีขนาดนั้นเลยเหรอป๊า
ใช่ใช่ใช่ดีดีดี อืม
รู้สึกว่ามันเป็นวันหยุดที่ผ่อนคลายมาก
นะ ขอบคุณมากค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่ะป๊า
ขอบใจนะ
ป๊า
ทำไม
ไม่ใช่
แล้วทำไมถึงใช่อ่ะ แล้วจะให้ทำอะไร ก็ส่งเงินให้ก็ต้องใส่กระเป๋าอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ สบาย เป็นไง นวดสบายไหม
สบาย
เออสดชื่นเนาะ
สบายตัวเออเนี่ย
อืม
อืม
สดชื่น
อืม น้ำมะพร้าวดีที่สุด
สบายตัวด้วยสดชื่นด้วยเนาะ
อืมอืม